สวัสดีค่ะพ่อบุญค่ะ
สวัสดีครับพ่อบุญครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อบุญค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายนเนาะค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมางวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขพ่อบุญกับเขาค่ะท่านผู้ชม
เขาจังๆกับเก่าศูนย์เก่าศูนย์เนาะเหลียคุณพ่อครับ
ค่ะ
ฝันว่าผู้เฒ่าผีผู้เฒ่าหาบกระตาว่าซั่นฝันเห็นผีผู้เฒ่าหาบกระตาเนาะคุณหมอเพิ่นขายเก้าสองเก้าศูนย์ครับแล้วก็มีแปดสี่กับเก้าสี่มานะครับเนาะเลขสี่ชุดครับผมเก้าศูนย์เก้าศูนย์เขาจังๆครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้ต่อวิกต่องวดครับผมกับคุณพ่อครับ
ค่ะ คุณพ่อนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเมื่อคืนนี่เนาะ คุณพ่อฝันจังไดคุณพ่อเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันเห็นคนตายน่ะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าเบิด ตายไปเบิดน่ะทั้งสี่คนล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าโตแปลออกมาว่าเก้าสองผู้หนึ่งอายุเราเก้าสิบสองน่ะนะ
ค่ะ
เก้าสิบสองก็ได้แปลเป็นเด็กสามตัว เก้าห้าหนึ่งเก้าสี่ศูนย์น่ะนะ
ค่ะ คุณพ่อเว้าความฝันสู่ฟังก่อนแหน่ค่ะว่า คุณพ่อฝันไปจังใดมาจังใดน้อจังได้ตีเป็นตัวเลขออกมา
ฝันว่าเห็นแม่เจ้าของนี่ล่ะกับพ่อเจ้าของเพิ่นก็ตายไปแล้ว
ค่ะ
มานี่ไปหาเพิ่นอยู่เถียงเพิ่นบ่เห็นก็เลยนำลงมานำสาง
ค่ะ
มาก็เอื้อนหาเพิ่นก็บ่เห็นแล้วบาดนี้ เห็นแล้วนั่งโศกหญ้าอยู่ เห็นแต่หัวว่าหญ้าท่วมอยู่นี่
ค่ะ
มาก็ได้ว่าเอ้าแม่พ่อตัวนี่ว่า เจ้าอยากอาบน้ำบ่แล้วผู้แม่ว่า
ค่ะ
ข่อยบ่ได้เอาสบู่ลงมานำเด้อแต่ว่าคันเจ้าสิอาบไปเอาสบู่อีเทิงระหว่างแต่เทิงเถียงนั่นล่ะ
ผีแม่นี่เว้ากับคุณพ่อ
เออ
ว่าอยากอาบน้ำบ่ถามคุณพ่อแม่นบ่
เออ เออ
ถ้าอยากอาบน้ำนี่ให้คุณพ่อไปเอาสบู่อยู่เรือนเพิ่นบอกคุณพ่อแนวนี้แม่นบ่
แม่นแม่น
อืมค่ะบัดจั่งใดต่อบัดนี้
มากันได้เดี๋ยวไปทางทิศเหนือคือเป็นเพิ่นเป็นสูงสูงคือโพดนี่แหละ
ค่ะ
ผัดไปเห็นยายแม่พ่อนี่ล่ะเมียพ่อนี่ล่ะว่าแต่
ไปเห็น
เราปัดกองก้น พินก้นมาใส่วันจ้ะ
อืม
ก้มปัดเฮียนปัดกระล่างเล่านั่นล่ะ
ค่ะ ไปเห็นภรรยาของคุณพ่อแต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ บานจั่งใดต่อคะคุณพ่อ
บ้านผัดมาฝันต่ออีก ฝันต่อว่า เอาหมายน่ะผู้ผู้ที่หาวันซะ
ค่ะ
แต่ว่าชีวิตยังมีชีวิตอยู่
ผู้นี้ยังมีชีวิต
เออเราเฮ็ดหน้าแล้วจมมาแล้วเฮ็ดหน้าหน้าเจ้าของก็หลายแล้วหยีผาไร่น่ะก็ยังได้มาเฮ็ดหน้าหมู่อีกอยู่
ค่ะ อืม
แล้วก็จ้างคนลำไห้ลำหน้าน่ะ
ค่ะ
ตัวอยากเฮ็ดหลายเจ้าของก็ได้ว่า
อืม
ท่านบ่เฮ็ดก็ก็ได้เฮ็ดที่เขาให้เฮ็ดนะว่านะ
ค่ะ
เท่านั้นนะ
ค่ะ
เออ
คุณพ่อนี่ก็ฝันเห็นผู้เฒ่าทั้งเบิดห้าคนเนาะค่ะ
หาคนทั้งเบิด
ห้าคน แต่มีคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่
แม่น
ค่ะ สี่คนนี่ได้เสียชีวิตไปเบิดแล้ว
แม่น
ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อนี่ได้คุยกับผีแม่เป็นการพิเศษเนาะค่ะ ได้คุยได้เว้ากันแม่นบ่คุณพ่อ
แม่นได้คุยกับเราผู้เดียวนี่
ค่ะ นอกนั้นเห็นซื่อๆ
เห็นซื่อ
ค่ะ บาดที่นี่ตัวเลขที่คุณพ่อสิให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน เป็นตัวใดแน่คุณพ่อ
เก้าหาหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่งนี่
เก้าห้าหนึ่ง
เออ
มาจากไสนอ
มาจากความฝันนี่แหละว่าใช่
ค่ะมาจากความฝันเนาะ
ตีผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าเป็นเก้าเนาะ
เออผู้เฒ่าเออ
ค่ะ
ผู้เฒ่าเป็นเก้าครับ
ครับเก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์ตีจากฝันแม่นบ่คุณพ่อ
เก้าสี่ศูนย์
ที่จะฝันนี่
ค่ะ
เก้าสี่ศูนย์นี่ก็น่าจะเป็นผู้เฒ่าเก่าเนาะคุณพ่อสี่คนตายแล้วก็น่าจะเป็นศูนย์เพิ่นว่า
เออ อาจจะเป็นศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
ค่ะ
แต่ว่าอายุผู้ตายนี่เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองเป็นอายุของไผคะ
ของแม่
แม่ที่ได้เว้าได้คุยนำกันบ่คะ
อืม
เออแม่พูดได้เว้าน้ำเพิ่นเพิ่นเงย
อืม
เพราะว่า
หน้าขึ้นมา
คุณพ่อจำได้แต่อายุของคุณแม่เนาะ
เออแม่
ส่วนที่เหลือก็จำบ่ได้แม่นบ่คุณพ่อ
จำบ่ได้
ครับก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะจำได้แต่อายุคุณแม่ครับเพราะว่าได้เว้าได้คุยกันกับคุณแม่คนเดียว
อืมค่ะ
เออ
ค่ะ ตัวไหนอีกคะคุณพ่อ
แต่เด็กมักเจ้าของมีสี่แปดสี่สองสี่เจ็ดนะ
อืมสี่แปดสี่สองสี่เจ็ด
เลขมากสี่แปดสี่สองสี่เจ็ด
ครับ
เออเด็กมักซื่อ
อืม
เลขมักซื่อๆ
ค่ะ
ๆเออ
บานนี้ที่หน้านี่เอาบ่คุณพ่อ ยี่สิบห้าไร่นี่
ไว้ก็พอเอาอยู่ได้ล่ะ
ค่ะ
ติดติดไว้จักหน่อยเนาะคุณพ่อเนาะติดไว้
เออ เพราะว่าเขาว่าเทียนเป็นเด็ก
เผื่อ เอฟซีเพิ่นสนใจ ครับ
อืม
ให้เพิ่นไป
ที่
เขาว่าเขาเฮ็ดหน้าหยีผาไรนี่
เขาว่าเขาเฮ็ดนายี่สิบห้าไร่เนาะ
หน้าเจ้าของก็หลายได้หยีผาไรเขาว่า
ครับ
ค่ะ อืม
ก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นเอาไปเป็นแนวทางเอาเนาะคุณพ่อให้เพิ่นไปเลือกเอามักตัวใดชอบตัวใดก็ให้เพิ่นจับ
เออ เออ มักตัวไหนก็เรียกเอา
เล่นตัวนั้นครับ
ค่ะ
แปลเอานำที่
เก้าห้าหนึ่งเก้าสี่ศูนย์แล้วก็เก้าสองแล้วก็สองห้าเนาะคุณพ่อเนาะก็เลขมัก
ค่ะ
เออ
คุณพ่อ
เออ
สามชุดครับผม
เออ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อบุญค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ พ่อบุญมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่บ่มีเด้
บ่มีเนาะค่ะคุณพ่อเพิ่นก็ฝันบ่ยาวค่ะท่านผู้ชม
เออ
ฝันเห็นคนทั้งเบิดห้าคนเนาะค่ะ
แม่น
เป็นผู้เฒ่าเบิดสุคนเพิ่นว่ามีแต่หกสิบขึ้นเบิดเนาะค่ะ
เป็นผู้เฒ่าเบิด หกสิบขึ้นเบิด
ค่ะ เป็นผู้เฒ่าเบิดทุกคน แต่ว่าในห้าคนนี่เสียชีวิตไปแล้วสี่เนาะค่ะ ยังมีชีวิตอยู่หนึ่งคนเนาะค่ะ
แม่น เออ
ค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ได้ตีตัวเลขให้กับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวสาวหนิงก็สิเขียนเนาะค่ะ เขียนให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกเทื่อหนึ่งสิสรุปตัวเลขให้อีกเทื่อหนึ่งค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อบุญได้หลายค่ะบ่แพงตัวเลขขอบคุณค่ะ คุณพ่อค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อบุญ
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อบุญค่ะ พ่อบุญนี่เพิ่นฝัน เห็นผู้เฒ่าทั้งเบิดห้าคนเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าในห้าคนนี่ยังมีชีวิตอยู่คนหนึ่งเพิ่นว่าสี่คนนี่เสียชีวิตไปแล้วเพิ่นว่าค่ะ ฝันเห็นได้เว้าได้คุยกันกับผีแม่เพิ่นว่าค่ะ นอกนั้นสามคนที่เสียชีวิตไปแล้วน่ะบ่ได้เว้าได้คุยเห็นซื่อๆเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่เพิ่นได้คุยกับผีแม่เนาะค่ะ ที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วเพิ่นก็ได้คุยกับคนเนาะค่ะ เป็นผู้เฒ่าที่ฮู้จักกันแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่เพิ่นว่าค่ะ ผู้เฒ่าผู้นั้นบอกว่าเฮ็ดนายี่สิบห้าไร่เนาะค่ะเฮ็ดนาไปยี่สิบห้าไร่ก็ยังได้มายากเฮ็ดให้คนอื่นอีกเนาะค่ะ ในความฝันพ่อบุญก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเป็นเลขตีจากฝันค่ะ เก้านี่เป็นนามของผู้เฒ่าเพิ่นว่าค่ะห้านี่ทั้งเบิดนี่ผู้เฒ่ามีห้าคนเนาะค่ะ เพิ่นก็เอาห้าใส่หนึ่งนี่มาแตาใสหนึ่งนี่มาแตาคนที่มีชีวิตอยู่เนาะค่ะมียังมีชีวิตอยู่แค่คนเดียวเนาะค่ะในจำนวนห้าคนนี่บ่ทันได้ตายอยู่คนหนึ่งค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เลยให้เป็นเก้าห้าหนึ่งเนาะค่ะ ส่วนเก้าสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะเก้านี่เป็นนามของผู้เฒ่าผู้เฒ่านามเก่าเพิ่นว่าสี่นี่ก็คือคนเสียชีวิตไปแล้วสี่คนเนาะค่ะศูนย์นี่ก็คือคนเสียชีวิตเพิ่นให้นามศูนย์นำเนาะค่ะตีเป็นศูนย์นำเพิ่นก็เลยเอาศูนย์ใส่ค่ะเป็นเก้าสี่ศูนย์ค่ะ เลขสามโตค่ะ ค่ะส่วนเลขสองโตเนาะค่ะเก้าสองเก้าสองนี่เป็นอายุแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเพิ่นเสียชีวิตตอนเก้าสิบสองปีค่ะ ตอนอายุเก้าสิบสองปี ที่หน้าเนาะค่ะที่หน้าที่คนยังมีชีวิตอยู่เว้าขึ้นเนาะค่ะว่าเฮ็ดนายี่สิบห้าไร่ค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เลยว่าหรือเพิ่นมาบอกเลขบ่เนาะค่ะสองห้าสองห้าค่ะ ส่วนสี่แปด สี่สอง สี่เจ็ดนี่เป็นเลขมักของพ่อบุญเนาะค่ะพ่อบุญนี่เพิ่นมักสี่แปด สี่สอง สี่เจ็ดค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อบุญค่ะในงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกับหมุนเด้อค่ะ ตัดนำกลับนำหมุนนำกันไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบโดยเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ